ฤดูกาลวอลเลย์บอลต่างแดนกำลังเดือดสุดขีด และแฟนลูกยางชาวไทยแทบจะหายใจติดขัดกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ เพราะชื่อของ ทัดดาว และ นุศรา กลับมาสั่นสะเทือนโซเชียลอีกครั้ง ส่วนทางด้าน พิงสปูน หรือที่แฟนไทยเรียกกันติดปากว่า ทีมโมเม กำลังกลายเป็นทีมที่ไม่มีใครหยุดได้ในลีกเกาหลีใต้ เมื่อพวกเธอสร้างสถิติชนะรวด เจ็ด นัดติดต่อกันแบบไร้ข้อกังขายิงคะแนนเก็บแต้มเต็มรัวๆจนแฟนบอลเกาหลีถึงกับต้องตั้งคำถามว่า นี่มันทีมอะไรกันแน่ทำไมถึงเล่นกันได้ลงตัวขนาดนี้ และสิ่งที่ช็อกวงการคือพวกเขาไม่ได้มีซุปตาต่างชาติระดับโลกเพียงคนเดียว แต่เป็นระบบทีมการประสานงานที่ลงตัวและฟอร์มนักกีฬาไทยที่กำลังฉายแสง ในอีกฟากของทวีป นุศราต้อมคำ นางฟ้าเซตเตอร์ระดับตำนานของไทยในวัย สามสิบเก้า ปีกลับมาสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งในลีกญี่ปุ่น สิ่งที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยต่างพากันอึ้ง เมื่อทีมของเธอสามารถล้มทีมจ่าฝูงที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ ท่ามกลางบรรยากาศสนามที่แทบแตก เสียงแฟนเจ้าถิ่นที่เชียร์สุดพลัง แต่สุดท้ายต้องเงียบกริบเมื่อเซตสุดท้าย นุศราเล่นทุกอย่างแบบคลาสโลกใจเย็นแต่นิ่งเกินมนุษย์มีจังหวะเซตหลอกเซตกลับหลังเปิดบอลเร็วแบบที่กองหลังคู่แข่งไม่มีวันทัน ทุกคะแนนสำคัญเหมือนถูกคำนวณมาแล้ว และเมื่อทีมปิดเกมได้สำเร็จภาพไฮไลท์ดังข้ามโซเชียลทันที พร้อมติดเทรนด์ในญี่ปุ่นและประเทศไทยแบบสดสดร้อนร้อนๆ ส่วนทัดดาวชาญเชาวกลายเป็นอีกตัวแปรสำคัญของปรากฏการณ์ครั้งนี้เพราะในลีกเกาหลีเธอสามารถเป็นคีย์แมนในเกมที่ทีมของเธอพลิกโค่นทีมจ่าฝูง ที่มีสถิติชนะรวดมาแบบไร้เทียมทานเช่นกันก่อนหน้านี้ แต่ต้องมาโดนทัดดาวและเพื่อนร่วมทีมจัดการจนอยู่หมัด เกมรับบอลแรกเกมบล็อกและจังหวะบอลเร็วของทัดดาวถึงขั้นมีนักพากย์เกาหลีพูดออกอากาศว่า นี่คือผู้เล่นที่ควรอยู่ในระดับโลก แต่ทำไมยังไม่ถูกซื้อไปยุโรปแฟนเกาหลีจำนวนมากเริ่มโพสต์ชื่นชมเธอใน เอส เอ็น เอส พร้อมตั้งฉายาใหม่ว่า The Wall of Thailand หรือกำแพงเมืองไทย ความร้อนแรงของลีกเกาหลียิ่งทวีความเข้มข้นเมื่อทีมโมเมไม่เพียงแค่ชนะ แต่ชนะด้วยความเหนือชั้นทั้งเกมรับเกมรุกที่โค้ชคู่แข่งกล่าวในห้องแถลงข่าวแบบยอมรับว่า ถ้าพวกเขาเล่นได้แบบนี้ต่อไปไม่มีทีมไหนหยุดได้เรื่องนี้จุดประกายให้แฟนบอลไทยจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ฤดูกาลนี้ประเทศไทยจะมีนักกีฬาได้ เอ็ม วี พี ลีกต่างประเทศหรือไม่เพราะทั้งทัดดาวและผู้เล่นไทยหลายคนกำลังระเบิดฟอร์มแรงสุดขีด กลับมาที่นุศราหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมอายุย่างเข้าเลขสี่แล้วแต่ยังเล่นได้เหนือระดับขนาดนี้ คำตอบคือประสบการณ์และ ไอ คิว เกมที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ เธอเข้าใจเกมลึกกว่าสถิติตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ทีมเริ่มกดดัน เธอจะไม่เร่งเกมแต่จะค่อยๆดึงจังหวะให้ช้าแล้วค่อยเร่งให้เร็วเมื่อคู่แข่งเสียสมดุล ทุกการเซตเหมือนคนอ่านใจนักกีฬาฝั่งตรงข้าม เธอยังมีจังหวะหลอกกดบอลสองลงไปหน้าเน็ตที่ทำให้กองหลังคู่แข่งยืนค้างกลางอากาศกันทั้งทีม สิ่งที่ทำให้แฟนไทยภาคภูมิใจคือ ทุกวันนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ใช่แค่ทีมชาติที่โด่งดัง แต่เป็นสินค้าส่งออกระดับพรีเมียม ของวงการลูกยางหลายประเทศสโมสรต่างชาติแย่งกันเซ็นนักกีฬาไทย เพราะสไตล์การเล่นที่คล่องตัวอ่านเกมเร็วและทำงานเป็นทีมต่างจากยุโรปที่เน้นพลังและความสูง ความสำเร็จของทัดดาวนุศรารวมถึงเพื่อนๆอย่างพิมพิชยาพรพันธ์และอื่นๆ คือสัญญาณว่าโลกกำลังเห็นว่าวอลเลย์บอลแบบไทย คือแนวทางใหม่ของความเร็วและทักษะ หลังเกมมีคลิปวิเคราะห์ลอยไปทั่วโซเชียล ซึ่งผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นพูดถึงนุศราในเชิงยกย่องว่า นี่คือผู้เล่นที่ทำให้เกมธรรมดากลายเป็นศิลปะ เธอไม่ได้เล่นเพื่อชนะอย่างเดียว แต่เล่นเพื่อให้คนดูมีความสุข คำพูดนี้กลายเป็นกระแสไวรัลทันที ฝั่งทัดดาวเองก็เริ่มโด่งดังกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เมื่อมีแฟนต่างชาติทำคลิปตัดจังหวะบล็อกของเธอ พร้อมแคปชั่นว่า อย่าเสิร์ฟใส่เธออย่าเปิดบอลใส่เธอเธอจะฆ่าคุณด้วยรอยยิ้ม ถูกแชร์นับแสนครั้งจนสื่อเกาหลีต้องนำไปลงข่าว ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของฟอร์มการเล่น แต่คือผลจากการปั้นทีมชาติไทยที่มีระบบและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักวิเคราะห์ต่างชาติเริ่มศึกษารูปแบบการฝึกของไทยอย่างจริงจัง เพราะเด็กไทยไม่สูงเท่ายุโรปไม่มีกำลังเท่าอเมริกาแต่กลับเล่นได้ด้วยความเร็วและมีระบบทีมเวิร์กเหนือชั้น เรื่องนี้ถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมวอลเลย์บอลโลกในอีกไม่เกิน สาม ปีข้างหน้า สิ่งที่น่าจับตาต่อไปคือ หากฟอร์มยังเป็นแบบนี้จะมีโอกาสหรือไม่ที่สโมสรใหญ่ในยุโรป เช่นตุรกีอิตาลีหรือบราซิลจะยื่นข้อเสนอให้กับนุศราและทัดดาว แม้หลายคนมองว่าอายุของบางคนเริ่มมากแล้ว แต่ฟอร์มที่เล่นมันสวนทางกับตัวเลขในบัตรประชาชนแบบสิ้นเชิง แฟนไทยจำนวนมากออกมาแสดงความเห็นในโซเชียล เช่น ยังไม่อยากให้เลิกเล่นเลยดูทีไรก็เหมือนดูหนัง หรือนุศราคือศิลปินลูกยางของจริง รวมถึงทัดดาวกำลังจะเป็นนักบล็อกที่ดีที่สุดในเอเชีย นักวิเคราะห์ญี่ปุ่นบางคนถึงกับพูดว่า หากปีหน้าลีกญี่ปุ่นไม่ได้เซ็นสัญญาโค้ชไทยหรือผู้เล่นไทยเพิ่มอีกหลายคน ถือว่าพลาดโอกาสทองและอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเมื่อฤดูกาลจบลง แน่นอนว่าจะมีสโมสรทาบทามนักกีฬาไทยแน่นอน สื่อเกาหลีเองก็เริ่มหันมาทำข่าวมากขึ้นว่าทำไมทีมที่ไม่มีซูเปอร์สตาร์ต่างชาติค่าตัวแพงถึงกลับสร้างสถิติชนะ เจ็ด นัดรวดแถมในหลายเกมยังเป็นฝ่ายพลิกกลับมาชนะ ทั้งที่เสียเซตแรกไปก่อนซึ่งสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงจิตใจและสภาพทีมที่แข็งแกร่งแบบทีมชาติไทย อนาคตข้างหน้าหากทีมโมเมชนะต่อไปจนถึง สิบ หรือ สิบสอง นัดติดรับประกันได้เลยว่าพวกเธอจะถูกยกเป็นตัวเต็งแชมป์ทันทีและชื่อของนักกีฬาไทยในลีกนี้จะถูกพูดถึงไม่แพ้ลีกตุรกีหรืออิตาลี เรียกได้ว่านี่คือยุคทองของวอลเลย์บอลหญิงไทยในระดับสโมสรต่างแดนอย่างแท้จริง ทุกคนกำลังพิสูจน์ด้วยฝีมือไม่ใช่แค่ความน่ารักหรือความดังในโซเชียลอีกต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังถูกบันทึกไว้ด้วยคลิปที่แฟนๆแชร์กันอย่างต่อเนื่องใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไฮไลท์บล็อกของทัดดาวหรือจังหวะเซตเทพของนุศราบอกเลยว่าต้องรีบไปดูเพราะนี่ไม่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือศิลปะขององค์การเล่นวอลเลย์บอลอย่างแท้จริง วงการลูกยางกำลังเปลี่ยนและประเทศไทยกำลังเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนั้น